สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาพบพี่เล็กเช่นเคย <laughs> วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อกุ๊กนะมันร้อนมาก ก็เลยใส่เสื้อสีชมพูโปโลนะคะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าไซส์ผู้ชาย ซื้อที่ลดราคา หก ตัว อ่า ซื้อที่ร้าน Dressman นะคะ Dressman ถ้าออกเสียงภาษานอร์เวย์นะคะ หก ชิ้น ราวนั้นในลดราคา หก ชิ้น สองร้อย โครน <laughs> ก็เลย mix mix เอา แล้วก็เอามาใส่ทำงานนะคะ เด็กอยู่ในรถขายอาหารของเล็กเหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ เมื่อวานนี้เป็นวัน เมื่อวานนี้นะคะ ประชาชนเกือบครึ่งค่อนประเทศนอร์เวย์ก็จะมีความสุขมากนะ เพราะเมื่อวานนี้เป็นวันที่ชาวนอร์เวย์เนี่ยได้รับเงิน holiday เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังว่าเงิน holiday คืออะไร ก็คือการทำงานที่นี่เนี่ย ทุกๆเดือนนะคะ อ่า เงินเดือนเนี่ยก็จะถูกสะสมไว้ในฐานเงินเดือนของแต่แต่ละบริษัทที่ทุกคนทำถูกไหมคะ แล้ว อ่า พอทำงานครบปีหนึ่งอย่างเงี้ย ทุกคนเนี่ยจะต้องได้สิทธิ์พักร้อนเนี่ย สี่ถึงห้า อาทิตย์ต่อคน ถ้าอายุ อ่า หกสิบ ขึ้นไปก็จะเพิ่ม เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ปกติก็อยู่ที่ สี่ถึงห้า แล้วอย่างปีปีหนึ่งเนี่ยมี สิบสอง เดือนถูกไหมคะ เดือนหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องไปพักร้อนตามกฎหมายคุณต้องพักร้อน แล้วเดือนนั้นจะไม่ได้รับเงินเดือน เพราะเราไปเที่ยวถูกไหม แต่ว่าเราจะได้รับเงิน holiday ตัวนี้แทน แล้วคิดยังไงก็คือคิดอย่าง อ่า ปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา หรือปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา คุณทำงานได้เท่าไหร่ ปุ๊บ คูณเข้าไป บางกิจการที่ใหญ่หน่อยก็จะอยู่องค์กรที่ที่ใหญ่ก็จะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างปีที่แล้วคุณทำไว้ สี่แสน โครนคุณก็คูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะอืมเงินเดือนเนี่ยจะฐานเงินเดือนอยู่ที่ สิบเอ็ด เดือนนะคะ ไม่ใช่ สิบสอง เดือนหนึ่งเอ่อทุกเดี๋ยวสิ้นปีก็จะมีการสรุปเงินเดือนนะคะ อันนี้คร่าวๆเล่าให้ฟัง นั่นแหละค่ะ คือทุกคนก็มีความสุขกันมากนะคะ พี่เล็กก็ได้มานิดหน่อยเพราะว่าพี่เล็กทำงานหลายที่มันก็รวมๆรวมๆกันนะคะอืมได้มากได้น้อยก็แล้วแต่เงินที่เราทำไว้อะไรอย่างเงี้ยก็คึกคักค่ะคึกคักเมื่อวานนี้คนก็ซื้อของซื้ออะไรกันนะคะ แต่เมื่อวานยอดขายที่ที่ที่รถพี่เล็กน้อยนะคะ อาจเป็นเพราะว่าพี่เล็กมามาเปิดเปิดเปิดร้านเปิดวงเนี่ยก็ห้าโมงเย็นแล้วเพราะว่าพี่ไปทำงานไปรับจ็อบที่บ้านพักคนแก่มาก่อนนะคะ คนก็เขาก็ไม่รอกันนะคะเขาก็ไปอีกที่หนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ก็ก็ยังคงมีความคึกคักออกมาซื้อของกันอยู่นะคะ แต่ด้วยที่สถานที่ที่วงพี่เล็กตั้งอยู่เนี่ยเรียกเป็นอย่าเรียกว่าเมืองเลยเรียกว่าเป็นเสี้ยวหนึ่งของของของเมืองแล้วกันเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ถ้าในแง่ของการใช้ชีวิตพี่ชอบนะมันเงียบดีนะคะ แต่ถ้าในแง่ในแง่ของการค้าขายก็อาจจะ ไม่ไม่ไม่ค่อยฟู่ฟ้าเท่าไหร่ในในด้านยอดขายนะคะ แต่ก็พออยู่ได้ค่ะ พออยู่ได้ อืม อันนี้เล่าให้ฟังนะทุกคนมีความสุขก็ อยู่ในกลุ่มอ่า พี่จะเป็นสมาชิกในกลุ่มของสะใภ้นอร์เวย์นะคะ ทุกคนก็จะเขาตั้งกระทู้กันเมื่อวานบางคนได้เจ็ดหมื่นโครนบางคนเก้าหมื่นอะไรเงี้ย หลายๆคนก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าจริงเหรอ อันนี้ อันนี้เป็นไปได้ เพราะปีที่ผ่านมาพี่เล็กทำตรงนี้รวมกันเนี่ยรายได้ประมาณตั้งห้าแสน เกือบห้าแสนกว่า อันนี้ชั่วโมงทำงานค่าแรงชั่วโมงทำงานพี่ยังไม่ถึงชั่วโมงละสองร้อยคนนะบางคนก็ทำเยอะไง ทำเยอะแล้วมีโอมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ถึงนะคะ อันนี้คือ holiday บางคนอันนี้พูดถึงว่าเงิน holiday บวกเงินเดือนด้วยออกมามัน มันก็เลยดูเยอะนะคะ ชงกาแฟ อันนี้เป็นกาแฟ อันนี้ให้ดู กาแฟ Nature Gift นะคะ เป็นยี่ห้อเก่าแก่แล้วล่ะ อืม อันนี้เป็นแบบผสมคอลลาเจน แล้วก็เขาใช้อ่าสาร แทนความหวานเพราะพี่ชอบกินกาแฟที่หวานหน่อยอะแล้วถ้าใส่น้ำตาลแบบปกติก็จะแบบ มันก็จะยิ่งอ้วนนะ ตอนนี้ก็น้ำหนักก็ขึ้นเยอะเหมือนกัน ก็เลยมาลองกินให้ดูก็ชอบนะคะ อืมเขาใช้ สารแทนความหวานจะเป็นหญ้าหวานหรือเปล่า เดี๋ยว ใส่แว่นกันนะ สายตายาวตามอายุนะ อืม ดูก่อนว่าสารที่เขาใช้เนี่ยมันคืออะไร วัตถุที่ใช้ความหวานแทนน้ำตาลซู คาโรส อ่ะ โอ้ มันเป็นชื่อในแบบชื่อทางเคมีเขานะคะ แต่ว่ามันคือหญ้าหวานหรือเปล่า กินแล้วยังเราก็ยังรู้สึกแบบดีนิดหน่อยว่าโอเค ไม่ใช่น้ำตาลเพียวๆนี่ค่ะ ก็เป็นเมื่อก่อนเนี่ยพี่ชอบกิน Nature Gift สูตรดั้งเดิมของเขาอะ ค่ะ วันนี้มีเรื่องเล่าเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะกินกาแฟแล้วก็เตรียมของแล้วก็รอลูกค้าค่ะ ขอให้วันนี้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วกลับมาพบกับพี่เล็กใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ สวัสดีค่ะ